เหมือนขนตาแต่ที่มกระจกไม่มีอะไรจะพูดสวัสดีครับสวัสดีครับผมตั้นนะครับผมผมนกครับโดนบังคับเนาะให้มาทำอะไรครับต่อขนตาครับต่อขนตามีเคยรอแฟนแปะขนตาไหมครับเคยครับ นานไหมครับสักคู่ใหญ่นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแปะคนตากันนะว่าเราจะใช้เวลา,าใในานแค่ไหนได้ครับแลวเดี๋ยวพอแปะเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะลงไปตอกคนตากัน <those S 1> ได้โอเคเดี๋ยง่าเดี๋ยวเราลองดูครับว่าเราจะใช้เวลาในานแค่ไหนมาแล้วถ้าผมแปะไปมันจะมูมิงไหม <l uch> ติดยังไงมันติดหนังตาไปด้วยเป <l uch> <l uch> ็นใช่ไหมครับ เป็นใช่ไหมครับหมายถึงว่าแปะเป็นหรือเปล่าไม่เป็นเหมือนจะไม่ได้อยู่ดีไม่รู้ผิดหรือถูกครับแต่มันมุ้งมิงมากเลยอาจจะต้องฝึกอีกนิดนึงนะครับความจำนานอาจจะทำให้เราติดง่ายขึ้นและสวยขึ้นไปอีกรู้สึกว่าใช่ไหมครับไม่ใช่ โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บโปรเฟชชั่นแนลมากครับก็เราตอนนี้เราติดกันเสร็จแล้วเนาะแกะออกมาละเดี๋ยวเราจะลงไปเพื่อที่จะตอบกันตาดูอาจจะดีกว่าแบบนี้อาจจะค้นพบตัวเอง ความรู้สึกก็ดีครับแต่ผมว่ามันดีกว่าดีกว่า้ตอนตอนที่เราติดกันตอนแรกนะแล้วก็ไม่เจ็บตาด้วยไม่เจ็บนี่เราเริ่มมองเห็นในโลกที่ปิงเขามองกันอยู่ใช่้มองเห็นข้างบนเป็นคนตาอันดิเราพยายามเหลือตาตลอดเวลาเลยนะไม่ชินไม่ชินมันแปลกแปลกไงเห็นเขาบอกว่าติดแบบไม่เหมือนกันแต่ผมก็เรียกไม่ถูกว่ามันคืออะไรก็แเบรหนครับ ชอบแบบแพล s s i น nature ครับลองจับลองจับแล้วมันมันอ่อนกว่านะข้างหนึ่งมันจะมันจะแข็งๆเนาะง่าหข้างนี้จะหนักกว่าตอนต่อแล้วเกือบเคืมจะหลับเลยด้วยผมผมนี่หลับเลยหลับเลยนะหลับเลยผมชอเคืมคืมแต่พี่เขามือเบามากผมก็ตกข้างแรกก็ตกใจไปอย่างเงี้ยแลวใครก็ตกใจครับคุณมีหชอบไหมเขาชอบครับถ้าคุณผู้หญิง ทำก็ได้ไม่เสียเวลาผมว่ามันก็ดีนะใช่ไหมใช่คือเราเสียเวลารอครั้งเดียวเนาะใช่เขาบอกว่ามันอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะใช่ไหมแต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ชินอยู่ดีคุณผู้ชายเขาไม่ชินแล้วคุณมีจะซื้อเมมเบอร์เมื่อไหร่ก็บอกนะถ้าคุณซื้อก่อนจุงมือกันไปซื้อเลยไหมล่ะไปแบกอ่ะแบกดูตาให้ดวตาทำไมยาวอ่ะผู้ชาย มันไม่มันมองแล้วแบบมันมองเห็นมันไม่ชินตาเกินวเนี่นี่คือระดับบรรับนะครับไม่ใช่เต็มใจ